ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม FC Online นะครับผมสำหรับวันนี้นะผมจะมาแนะนำทีมที่น่าเล่นใน FP 265 ที่จะมาอัปเดตภายในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็อัปเดตแพทใหญ่รอบนี้ก็วันที่ 31 นะครับ ก็จากการคาดเดาน่าจะเวลาประมาณตี 4เหมือนเดิมนะครับ แต่ไม่รู้เสร็จกี่โมงนะ ก็ต้องรอประกาศทางหน้าแฟนเพจของ Official อีกทีหนึ่ง เสียงก็แหบๆหน่อยนะคนดูเมื่อคืน stream แหกปากเยอะไปหน่อย แนะนำร้านบริการเกี่ยวกับเกม FC Online มีทั้งไลน์และเพจ บริการครบวงจรทั้งบริการซื้อขายทีมพร้อมเล่น M ล้วน ปั๊ม M ดึงนักเตะขายยาก และอื่นๆ สนใจแอดไลน์หรือสแกนบนหน้าจอได้เลยครับ อ่ะ อันนี้ผมขอมาบอกก่อนแล้วกัน เห็นมีคนถามมาคอมเมนต์ล่าสุดเลยนะ วิธีเปลี่ยนการ์ดนักเตะให้เป็นแบบเก่าทำยังไง ก็กดตรง setting นะครับ กดตั้งค่าอื่นๆ แล้วกดซ่อนพื้นหลังการ์ด กดยืนยันนะ แล้วก็กดเข้ามาดูตรงหน้าทีมใหม่ แค่นี้เป็นเหมือนเดิมแล้วนะสำหรับใครที่ไม่ชอบการ์ดที่มันดูเทอะทะแบบเมื่อกี้นะ ซึ่งผมก็ไม่ชอบเหมือนกันชอบแบบนี้มากกว่าก็สามารถไปตั้งค่ากันได้ เข้าสู่เรื่องของเราเลยดีกว่านะครับ ก็ทีมที่ผมจะแนะนำในวันนี้นะครับผมจะมีทั้งหมด 5 ทีมนะครับผมเป็นสโมสรหมดเลยนะ อันนี้ทำ EP ที่ 1 ถ้าคลิปนี้ถึง 100 ไลค์เดี๋ยวรอบต่อไปทำ full แบบประเทศให้ 5 ทีมเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าไม่ถึงก็ไม่ทำแล้วคลิปนี้ทำนานมาก ผมนั่งทำตั้งแต่เมื่อคืนอะลง stream ตอน6โมงแล้วผมลงมาทำต่อเกือบประมาณ9โมงครับ แล้วผมก็หลับเพิ่งตื่นมาประมาณเกือบทุ่ม แล้วก็มานั่งทำต่อจนเสร็จเนี่ย ตอนนี้ผมมาคลิปประมาณทุ่มครึ่งนะ แต่คลิปทุกคนน่าจะได้ดูประมาณไม่เกิน3ทุ่มเดี๋ยวรีบตัดให้ ก็ทีมที่จะมาแนะนำในวันนี้นะ มูลค่ามันจะไม่เกิน2ล้านล้านคนดู ผมพยายามจัดเซตที่เหมาะกับผู้เล่นใหม่นะครับ เติมก็เติมไม่เยอะไปซื้อ ID ก็ซื้อมาไม่แพง M ประมาณไม่เกิน2ล้านล้านอ่ะ และโดยเริ่มต้นที่ประมาณ 1 ล้านกว่าๆเท่านั้น ผมไม่สามารถจัดต่ำกว่านี้ให้เล่นง่ายได้นะครับ มันจัดให้ต่ำกว่านี้ได้แต่มันก็จะเล่นยากหน่อย ผมก็เลยเอาเซตที่แบบดูโอเคแล้วเล่นง่ายไม่ยากเกินไปมาให้ทุกคนรับชมกันเนาะ ก็เริ่มไปที่ทีมแรกเลยนะครับ เป็นทางด้านทีมเลเวอร์คูเซนโดยทางด้านทีมเลเวอร์คูเซนที่ผมจะแนะนำนี้ก็มาในเซต FP 265 นะครับ ก็ตัวแรกที่ผมเลือกมานะครับ ผมเป็นทางด้านชานะครับ ในตำแหน่งหน้าเป้านะ บอกเลยว่าตัวนี้ทีเด็ดนะ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังเล่นได้อยู่ ผมก็ยังถือว่าเป็น meta ราคาถูกตัวหนึ่งนะครับ ใครมีงบก็สามารถหาซื้อได้ ราคาที่ควรซื้อสำหรับผมก็คือไม่เกิน 200,000 M ประมาณนี้ ก็สำหรับทางด้านปีกที่แนะนำนะครับผมก็เริ่มจากฝั่งซ้ายไปก่อนเลยแล้วกันนะครับผมเป็นทางด้านบัน 24 TY ที่เลือกแนะนำปีนี้ก็เพราะว่าราคามันไม่แพงและสามารถใช้งานได้นะ ราคาไม่เกิน 100,000 M ถ้าเกิน 100,000 M ก็ไม่ต้องซื้อครับ ไปหาซื้อปีอื่นได้เล่นปี 22U ก็ได้บันนี่ก็ยิงไกลดีครับสไตล์การเล่นที่แนะนำก็เป็นลูกตัดปั่นอะไรพวกนี้ก็จะเหมาะ ทางด้านซอนก็เหมือนกันซอนปี FC ราคาก็ประมาณ 200,000 M คนดู ก็สามารถเล่นตัดปั่นได้หรือจะลากเข้าไปยิงในกรอบก็ได้ ต่อมาเป็นทางด้านหน้าเป้านะครับผมแนะนำเป็น Harvard UT ให้เพราะว่ายิงคมครับ Harvard ปีนี้แล้วก็ราคาถูกมากราคา 60,000 M เท่านั้น ราคาก็อาจขยับเขยื้อนได้ตลอดเวลานะ ตลาดซื้อขายในเกมอ่ะแต่ว่าโดยเฉลี่ยมันก็น่าจะประมาณ 60,000 M ประมาณเนี้ยบวกลบก็ไม่เกินแสนนะบวกลบเผื่อเยอะๆให้เลยนะฮาร์วาร์ดนี้สามารถจ่ายบอลได้ดีแล้วก็ยิงไกลคมมากตัวนี้แนะนำนะหรือจะลากไปยิงเองก็ได้ หรือบางจังหวะเราเล่นซอนลากออกริมเส้นอย่างนี้เปิดเข้าในมาฮาร์วาร์ดมันอาจจะแทรกมาช่วยหม่งก็ได้ แล้วแต่แผนแท็กติกที่ตั้งนะครับ ต่อมาเป็นทางด้านกลางรับนะครับ กลางรับฝั่งซ้ายเป็นทางด้านชาก้านะครับ ชาก้านี่ก็ดี ผมว่า AI ใช้ได้เลยเข้าปะทะอะไรพวกนี้พยายามอย่าเข้าพรวดแค่นั้นเลยนะ ส่วนทางด้านชานนี่ก็เหมือนกันนะ feeling เหมือนชาก้าเลย เพราะว่ามันไม่เร็วมากนะ จังหวะโดนแทงทะลุช่องอาจจะลำบาก เราก็ต้องพยายามดักบอลพยายามกดดันเขาให้ดีอะเวลาเล่นเกมรับอะไรพวกนี้ตรงทางด้านโซนกลาง พยายามอย่าให้หลุดตำแหน่งไม่งั้นจะโดนยิงไกลง่ายครับ ต่อไปเป็นฝั่งแบ็กซ้ายนะครับผมเลือกเป็นกิมมอนโดบวก 5 มาให้ เพราะว่าถ้ามันเป็นบวก8มันจะได้ปี BTB ซึ่งผมมองว่าพลังมันน้อยเกินนะถ้าเล่น BTB อาจจะต้องเป็นบวก9บวก10 ซึ่งแม่งแพงนะครับราคามันค่อนข้างแพงไปเล่นแบบพวก 22U บวก5หรือถ้าใคร FP เหลือๆก็สามารถไปเล่นพวก 24 TS บวก5 24 TS บวก3อะไรพวกนี้มันก็เล่นได้นะความเร็วก็ดีได้ที่เลยค่าพลังของกิมมอนโดนะครับผมต่อมาก็เป็นทางด้านแบ็คขวานะครับผมเป็นทางด้านคาบาฮาวนะครับก็คาบาฮาวนี่ราคาก็จะแพงหน่อยสำหรับบวก8ปี up ซึ่งแต่ก่อนมันราคาไม่เกินแสนแต่ตอนนี้ราคาจะอยู่ที่ประมาณ180,000ถึง200,000โดยเฉลี่ยโดยประมาณนะครับก็ค่อนข้างแพงแต่ผมก็มองว่าคุ้มค่าแก่การหาตัวบวก8มาลงนะครับเพราะว่าถ้าไม่เล่นคาบาฮาวก็น่าจะมีฟิล์มปงอย่างเงี้ยเอามาลงได้แต่ว่าราคาค่อนข้างที่จะแพงใครมีงบเหลืองบไหวก็สามารถใส่ได้เหมือนกันแต่เซตนี้ผมแนะนำมาเป็นประมาณนี้ทางด้าน CB คู่ก็เป็นทางด้านลูซิโอกับเวนเดลนะครับลูซิโอนี่ก็เป็นของดีราคาถูกแต่ก่อนปีนี้แพงมากนะตอนนี้ราคาค่อนข้างที่จะถูกเลยสามารถแบบดักบอลได้ค่อนข้างดีกลางอากาศเคลียร์ได้ดีนะเสียก็แค่จังหวะพลิกตัวเล็กน้อยส่วนเวนเดลเนี่ยดีมากความเร็วนะแต่รูปร่างก็อาจจะไม่เด็ดเท่าไหร่เคลียร์ลูกโหม่งอาจจะไม่ดีเวอร์เหมือนลูซิโออะไรอย่างนี้ก็ทางด้านราคาแผงหลังนะกิมมอนโดก็ไม่เกิน 80K นะครับลูซิโอก็ไม่เกิน 60,000M เวนเดลก็ประมาณแสนคาบาฮาวนี่แพงสุดในแผงหลังก็คือ180,000แต่มันก็คุ้มค่าแก่การยัดอะเพราะว่ามันก็เล่นดีอะส่วนทางด้านโกเป็นฮาร์ดิกกี้ครับส่วนตัวก็ไปเล่นโกตัวทีมอื่นดีกว่านะอันนี้ผม draft ให้ลงเลเวอร์คูเซ่นแบบสวยๆให้รับชมเผื่อใครอยากเป็นเซตแนวทางเล่นเลเวอร์คูเซ่นนะครับผมมูลค่าทีมรวมครับของทีมนี้ก็จะอยู่ที่ 1.2 ล้านล้านเท่านั้นซึ่งผมมองว่างบค่อนข้างที่จะประหยัดสุดๆแล้วมันยังเล่นได้ไหวชิลอยู่ในปัจจุบันนี้ที่จะอัพ patch ต่อมาครับผมทีมที่ 2 ที่จะแนะนำก็เป็นทางด้านฟูลทีม AC มิลานครับผม สำหรับทีมนี้มูลค่าทีมรวมนะที่ผมตีไว้คร่าวๆจะอยู่ที่ 1.3 ล้านล้านโดยประมาณนะครับบวกลบนิดหน่อยนะเตรียมเผื่อไปก็ผมว่าล้านสามมาพอเพราะว่าแต่ละตัวผมตีราคาตั้งแต่เซตเลเวอร์คูเซ่นก่อนหน้านี้แล้วนะคือผมตีราคาเกินมาค่อนข้างเล็กน้อยนะผมพยายามปัดเศษขึ้นให้เป็นเลขกลมๆนะครับตำแหน่งแรกนะครับผมแนะนำเป็นเชฟเชนโกไอคอนนะครับก็ถ้าจะซื้อรอราคาในเกมลงมาให้ต่ำกว่า 500K อันนี้ซื้อได้นะครับส่วนใครจะตีบวกเองก็ ซื้อบวก1มาตีได้นะเบ็ดเสร็จรวมก็ประมาณ 400K ถ้าซื้อบวก1มาตีเองเพราะราคาบวก1ก็ค่อนข้างที่จะแพงนะครับผมเทคเดียวนะ 400K ที่ผมคำนวณ M ไว้ให้คร่าวๆให้นะต่อมาเป็นทางด้านริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับผมกาก้านี่แนะนำสไตล์การเล่นเป็นลูกตัดปั่นอะไรพวกนี้นะจะเหมาะเวอร์ดี้ก็ตัดปั่นก็ดีครับเวอร์ดี้นี่เป็นนักเตะที่ค่อนข้างที่จะเก่งมากเลยนะใน AC มิลานแต่คนเขาก็ไม่ค่อยจะใช้งานกันนะตัวนี้ผมแนะนำจริงๆหรือถ้าใครอยากเล่นแบบสไตล์เปิดบอลก็ไปเอาเบคแฮมมายืนแทนเวอร์ดี้ได้แต่เวอร์ดี้เนี่ยผมว่าคุ้มได้เล่นบวก8และพลังดีด้วยนะครับทางด้านกาก้าราคาก็รอให้มันตกกว่า 300,000 นะเราค่อยซื้อถ้าเกิน 300,000 ผมมองว่าค่อนข้างที่จะแพงนะครับเบอร์ดี้นี่ก็ประมาณแสนเดียวไม่แพงมาก นะส่วนทางด้านกลางรุกนี่แนะนำเป็นเซดอฟเพราะว่ายิงไกลเต็มระบบมากตัวนี้ แนะนำจริงๆ ให้ไปหาใช้งานกันนะคุ้ม ส่วนต่อมาทางด้านกลางรับนี่ก็เป็นทางด้านเวียร่า MC กับเอสเซียง JNM นะครับเวียร่าปีนี้ก็พลังแฝงแน่นครับ พลังดีโอเคเลยเอสเซียงก็เด็ดเด็ดกว่าไอคอนนะสำหรับผมปีนี้ราคาของเซดอฟนี่ประมาณแสน M เวียร่านี่130,000นะครับเอสเซียงก็ประมาณ 50,000เอสเซียงถูกมาก สามารถหาบวก6มาเล่นได้นะครับผมต่อมาเป็นทางด้านแบ็กซ้ายแบ็กขวาก็เป็นซัมโบต้าปี LH บวก8กับดาโลปียูโรบวก5นะครับที่เอาซัมโบต้ามาเพราะว่ามันคุ้มแล้วนะ FP ใช้น้อยได้บวก8และราคาไม่แพง อันนี้คือ choice ที่คุ้มมาก ส่วนดาโลนี่คือ FP เหลือ ผมก็เลยเล่นปีนี้ ที่จริงตอนแรกผมจะเอาเป็นคาฟูบวก8ให้ แต่ผมว่าดาโลแม่งเก่งมาก เพราะว่าผมเคยใช้ปีนี้บวก8มาแล้ว เปิดได้มา ตอนนั้นตอนกิจกรรมยูโร เก่งเก่งดาโลใครมีงบเหลือสามารถไปหาบวก8มาเล่นได้นะดาโลเก่งจริง AI ฉลาดจัดทางด้าน CB คู่ก็เป็นทางด้านเตโอกับโทโมรินะครับเตโอนี่ผมบอกเลยว่าปีนี้เก่งนะ AI ค่อนข้างฉลาดแล้วกระโดดค่อนข้างดีเลยกระโดดดีมากเลย ลูกกลางอากาศผมบอกเลยว่าเคลียร์ได้ค่อนข้างที่จะชัวร์มากนะแต่ก็ต้องพยายามคุมนะ ปล่อยให้จังหวะมันเล่นเองมันไม่โดดให้นะ พยายามคุมพยายามเคลียร์อะไรพวกนี้ก็ทำได้ดีนะทางด้านเตโอ ส่วนโทโมริก็เล่นได้ไหวชิวนะ PLL บวก8จัดว่าเป็น meta ราคาถูกเลยนะโทโมริใครมีงบใครมี M เหลือก็สามารถไปเล่น PSPL บวก8ได้แล้วค่อยไปลด FP ผู้รักษาประตู เมยองนี่ผมแนะนำให้ตีเองนะครับดาโลเหมือนกันซื้อบวก1มาตีเองมันจะไม่แพงนะราคาบวก1เมยองนี่ประมาณ 4K นะครับดาโลนี่ 8K นะส่วนเตโอนี่ราคาจะอยู่ที่ 70K นะครับโทโมริอยู่ที่ 80K ก็ทางด้านเมยองจริงๆ ถ้าใครอยากหาบวก8มาเล่นก็มีพวกโลเปส VTR หรือจะไปเอาใครมายืนก็ได้แล้วแต่อันนี้ผมแค่จัดลงให้ FP มันพอดีเฉยๆ ตัวเลือกมันปรับเปลี่ยนได้เยอะนะครับเซตนี้นะถ้าลด FP Go ลด FP แบ็คขวาก็อาจจะไปเน้นตำแหน่งหน้าเป้า อาจจะไปเล่นพวกอาโดอ้วนอะไรอย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่สะดวกเซตนี้รวมๆก็ 1.3 ล้านล้านตามที่บอกไปเลย FP ก็ 265 มาเป๊ะๆจัดว่าน่าเล่นนะ เมยองจะตีขึ้นสักบวก6บวก7ก็ได้ไม่มีปัญหาหรอกแล้วแต่เพราะพลังมันก็ไม่ได้เยอะมาก ส่วนต่อไปนะครับผมเป็นทีมที่ 3 ที่จะมาแนะนำกันนะครับผมเป็น full team บาเยิร์นมิวนิกมูลค่าทีมรวมเซตนี้ก็จัดไว้คร่าวๆอยู่ที่ 1.4 ล้านล้านนะ FP มาที่ 265 ตำแหน่งหน้าเป้านี่ผมแนะนำเป็นเลวาน 24 TY นะครับราคาอาจจะแพงหน่อยกระโดดกว่าเพื่อนในทีมที่สุดแล้วแต่ผมว่ามันเก่งมากเลยเพราะว่าผมเล่นมากับมือแล้วปีนี้ผมเล่นตั้งแต่ 24 TY เข้ามาวันแรกๆเลยนะผมตีบวกมาเก่งมากเท้าซ้ายก็คมเท้าขวาก็คมนะลูกยิงไกลลูกโหม่งรับจบทุกสถานการณ์ใครมีงบสามารถไปหาเล่นพวก PUT ได้นะครับผม UT ก็เก่งเหมือนกัน เต็มระบบครับเลวานอาจจะไม่เหมาะกับสายทะลุช่องนะถ้าใครเล่นทะลุช่องอาจจะไปหาตัวอื่นมาลงแทนเช่นลูคัสโพดอสกี้อะไรอย่างเงี้ยผมว่าก็ทะลุช่องดีอยู่เหมือนกันแต่สำหรับผมเลวานโนหนึ่งในบาเยิร์นแล้วสำหรับผมส่วนปีกซ้ายปีกขวานะครับผมเป็นทางด้านเบลิสิตนะเบลิสิตก็เก่งชิบหายนะครับ BLL นี่จัดว่าเป็น meta ราคาถูกอีกตัวหนึ่งนะครับเปิดบอลก็ได้มงบอลก็ได้นะยิงไกลก็ได้แม่งครบมากเราสามารถตั้งค่าปีกให้เป็นตัดเข้าไปด้านในกรอบก็ได้แล้วให้นาบี้เนี่ยเปิดบอลให้ไปมงมันมงได้นี่มันเก่งมากเลยอันนี้แนะนำมากแล้วราคามันไม่แพงมันประมาณ 200,000 M นะ 200K ถูกๆส่วนทางด้านนาบี้นี่ก็ ถ้าให้ผมแนะนำนะสไตล์การเล่นมันจะเป็นออกริมเส้นแล้วตัดเข้าไปยิงด้านในนะไปยิงลูกในกรอบอะไรพวกนี้หรือถ้าใครจะตัดปั่นก็สลับตำแหน่งกับเปริสิตฮะเพราะเปริสิตมันถนัด2เท้าแต่นาบี้เนี่ยถนัดขวาเอาเปิดบอลก็ได้นะนาบี้ก็เปิดบอลดีพลังเปิดบอลนี่ได้ที่เหมือนกันราคาอยู่ที่ 130,000 M นะไม่แพงโคตรถูก ต่อมาทางด้านกลางรุกผมแนะนำเป็นแฮร์รี่เคนให้เพราะว่ามันสามารถเบียดได้ชนได้แล้วก็ยิงไกลดีนะถ้าใครไม่ชอบยิงไกลอยากได้ส่งบอลแม่นๆก็เอาเป็นโทมัสมุลเลอร์มายืนแต่ผมว่าแม่งบางชิบหายผมไม่ชอบนะผมชอบเคน DC นะหรือถ้าใครอยากเล่นบวก8เคนสามารถไปเล่นพวกเคน E21 บวก8ปียูโรบวก8ได้แล้วแต่งบประมาณนะครับต่อมาก็เป็นทางด้านกลางรับคู่นะครับบาสเตียนนี่ผมแนะนำเป็น the moment เลยนะ the moment แบบซื้อขายแลกเปลี่ยนไม่ได้อะคุณดูก็คือแม่งเก่งนะแค่บวก1ก็เล่นได้แล้วใครมีงบสามารถไปซื้อบวก1แบบซื้อขายแลกเปลี่ยนได้อะราคามันก็ไม่แพงแล้วเราตีขึ้นสักบวก3อย่างเงี้ยเอามาเล่นแบกได้นะกลางรับเก่งมากยิงไกลก็ดีแต่ถ้าใครซื้อไอคอนบวก5มาแล้วแลกเป็น TM ก็ราคามันอยู่ที่แค่ 100,000 M เองครับถูกมากนะครับสำหรับบาเตียนส่วนทางด้านมัทเทอุสก็ประมาณแสนนะมัทเทอุสก็ประมาณแสน M ใครมีงบก็สามารถขยับไปเล่นพวกปี BTB พวกปีกัปตันได้หรือถ้าให้ผมแนะนำ PLN จะเก่งส่วนตัวผมก็ใช้ PRTN อยู่เหมือนกันเก่งมากเลยทางด้านมัทเทอุสใครมีงบสามารถเพิ่มปีนักเตะอะไรพวกนี้ได้แล้วค่อยไปลด FP ผู้รักษาประตูเอาทางด้านแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับผมแนะนำเป็นเดวี่กับเจากาเซโลนะครับเพราะว่าเดวี่เนี่ยมันเป็นบวก5นะบวก5ก็จริงแต่พลังมันอะเล่นได้ไหวชิวเลยหรือถ้าใครมีงบก็จะไปเล่นพวกปี BTB บวก8อย่างนี้ก็เล่นได้นะครับสามารถขยับปรับเปลี่ยนได้ตามสะดวกตามสบายนี่ผมแค่ดามนักเตะให้ดูแบบคร่าวๆเนาะเดวี่นี่เล่นได้ไหวชิวราคาก็ไม่แพงมากนะครับเดวี่นี่ราคามาที่ 20K เท่านั้นนะสามารถหาบวก6มาเล่นก็ได้บวก6ก็น่าจะไม่เกินแสนหรอกนะก็วิ่งได้ไหวชิวแล้วนะส่วนทางด้านเจากาเซโลก็เล่นได้ไหวชิวแล้ว MC บวก8แต่ถ้าเอาเล่นง่ายกว่านี้ LOL บวก8ก็จัดว่าเป็น meta ราคาถูกเหมือนกันนะราคามันไม่แพงแล้วมันเล่นค่อนข้างที่จะดีเลยอันนี้แนะนำมากนะทางด้าน CB คู่นะครับผมแนะนำเป็นมินแจ UT นะครับแล้วก็โบเต็ง BFA บวก8นะมินแจปีนี้ความเร็วค่อนข้างที่จะดีแล้วนะผมบอกเลยแล้วเรื่องการเข้าปะทะอะไรพวกนี้แม่งเข้าปะทะดีอยู่แล้วสำหรับมินแจใช้ไปเถอะครับแม่งเก่งใครจะไปเล่นบวก8ก็สามารถหาเล่นพวก PSPL บวก8ได้นะหรือจะไปเล่นปีบอลโลบวก8ก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับส่วนโบเต็งนี่อันนี้ผมแนะนำจริงๆนะโบเต็งแม่งเป็นตัวที่ AI ค่อนข้างที่จะฉลาดมากเลยนะสำหรับผมอะ PLH ยังเก่งอะผมบอกเลย PLH คือพลังอย่างง่อยนะแต่แม่งเก่งเก่งมากเลยโบเต็งอันนี้แนะนำเป็น PFA ให้จริงๆก่อนหน้านี้ผมก็เลือกเป็นลูซิโอมาให้แต่ผมว่า FP มันท่วมไปนะกระจาย FP ไปตำแหน่งอื่นดีกว่าเพราะว่าโบเต็งมันก็ได้เล่นบวก8ด้วยเหมือนกัน ทางด้านโกนี่เอาเป็นซัมเมอร์ให้นะซัมเมอร์ E21 นะสำหรับผมโกในบาเยิร์นก็ซัมเมอร์ดู safe ดีอะนะใครมีงบก็หาพวกบวก9ปีนี้มายืนพลังมันก็ยันขึ้น130นะแต่ว่าต้องเป็น full บวก8ราคาของมินแจนี่อยู่ที่ 100K นะครับผมแล้วก็ราคาโบเต็งอยู่ที่ 40K นะ 40,000M นะเจ้า 30,000M เดวี่ 20,000M ซัมเมอร์ก็ 35,000 ก็คือแผงหลังเราอะตั้งแต่ CB ไปถึงโกอะราคาไม่เกินแสนเลยเพราะมินแจมันก็ไม่เกินแสนหรอกถึงบอกแสน M ไปมันก็ประมาณแบบ 80,000 90,000 อะไรประมาณเนี้ยแล้วแต่ช่วงกิจกรรมตอนนั้นว่ามีอะไรให้เปิดนะครับถ้าเป็นพวกการ์ด UT อย่างเงี้ยราคาถูกกว่าเดิมแน่นอน 100% ก็ราคารวมเซตนี้บอกอีกทีนึงว่า 1.4 ล้านล้านเท่านั้นซึ่งที่แนะนำมาก่อนหน้านี้ก็น่าเล่นหมดเลยนะต่อมาครับผมราคาจะค่อนข้างก้าวกระโดดแล้วนะทีมก็ขึ้นมาเป็น 1.6 แล้ว นะราคาก็เริ่มแพงขึ้นแล้วใครที่มีงบประมาณหนึ่งก็ถือว่าเซตนี้เป็นเซตที่เหมาะนะครับสำหรับ full เชลซีกองหน้านี่ผมแนะนำตัวแบกเป็นเอโต้ไอคอนบวก5นะเอาไปแลกเป็น The Moment ต้องไปซื้อตั๋วในร้านค้าเดี๋ยวค่อยพาไปดูในเกมช่วงท้ายคลิป นะเอโต้ The Moment เก่งมากแล้วก็ปี The Moment เนี่ยโหม่งบอลดีด้วยสามารถเปิดให้โหม่งได้นะแต่ต้องเปิดดีๆนะเปิดไม่แม่นมันก็โหม่งไม่ได้เหมือนกันนะจังหวะต้องดีด้วยนะครับเอโต้ก็จบครบทุกรูปแบบอ่ะไม่ได้แบบหนึ่งก็คือการเบียดการปะทะอะไรพวกนี้อาจจะไม่เหมาะในการลาก1-1ถ้าเอาเหมาะในการลาก1-1เบียดปะทะอะไรพวกนี้อาจจะต้องเป็น CC บวก8ซึ่งแม่งราคา10ล้านล้านอะไรเงี้ย นะแพงแพงไปเล่นแค่ The Moment ก็พอแล้วหรือใครมีงบไปซื้อ The Moment ที่สามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนได้แล้วก็ตีบวกรัก3อะไรพวกนี้แม่งก็เก่งแล้ว ID หลักผมก็มีเหมือนกันผมก็เก็บไว้อยู่แม่งเก่งดีนะครับส่วนทางด้านปีกซ้ายนี่แนะนำเป็นวิลเลียนนะครับวิลเลียนก็ถือว่าเป็นของดีราคาถูกนะปีอัพอาจจะดูเก่าไปหน่อยแต่ผมบอกเลยว่ายังเล่นได้อยู่สไตล์การเล่นที่แนะนำก็คือตัดปั่นหรือจะเปิดบอลก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับส่วนทางด้านปีกขวานี่ก็เป็นโซล่าโซล่านี่ยิงไกลดีเปิดบอลดีแต่ว่าช้านะจังหวะวิ่งอาจจะไม่ work เหมือนพวกเปโดอะไรพวกเนี้ยแต่ถ้าใครมีงบสามารถหาเปโด BTB บวก8มาเล่นได้นะแล้วค่อยไปลด FP ผู้รักษาประตูเอาทางด้านกลางรุกแนะนำเป็นบาร์คลีย์ให้ครับเพราะว่าเดอร์บอยแพงครับแล้วก็เดอร์บอยเล่นเข้ามือผมยากมากผมบอกเลยนะบาร์คลีย์อ่ะผมว่าแม่งเล่นง่ายกว่าแล้วก็ราคาถูกกว่าเดอร์บอยด้วยซึ่งแนะนำเป็นบาร์คลีย์ให้นะใครมีงบก็สามารถหาเล่นปีพวก HG บวก8ได้นะพลังเด็ดๆเลยนะแล้วก็ต่อมาเป็นทางด้านกลางรับเป็นเปอร์ตีปี DC นะครับบวก5แล้วก็เป็นทางด้านเอนโซปี SPL บวก8อันนี้ก็ถือว่าเป็นคู่ที่ราคาค่อนข้างย่อมเยาแล้วนะถ้าใครมีงบประมาณขึ้นมาหน่อยอาจจะเปลี่ยนเอนโซเป็นเอสเซียงพวกปี MC บวก8หรือ BTB บวก8อะไรเงี้ยใครมีงบมากก็เล่นพวก LN พวกปีเชลซีได้เลยเอสเซียงมันจะเก่งกว่าเยอะนะเรื่องการเบียดการปะทะความเร็วอะไรพวกนี้มันจะ work กว่าแต่เอนโซมันคือผมจัดให้ในเซตเนี่ยมันเป็นงบประหยัดก็เลยแนะนำเป็นเอนโซปี SPL มาให้นะแต่เปอร์ตีเก่งครับเล่นไปเถอะนะใครมีงบสามารถหาเล่น PLN บวก8ได้ LN บวก8เก่งมากอันนี้แนะนำเลยบอกเลยว่าบาซ่าเชลซีห้ามพลาดนะฝรั่งเศสก็เล่นได้เนี่ยเปอร์ตีได้จบครบทุกระบบอ่ะก็ทางด้านแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับแบ็กซ้ายนี่แนะนำเป็นคูคูเรย่าจัดว่าเป็น meta ราคาถูกอีกแล้วคูคูเรย่าเพราะว่าพลังมันก็ค่อนข้างดีนะความเร็วก็มีคุ้มนะแพงหน่อย 250K แพงหน่อยแต่คุ้มทางด้านแบ็กขวาก็เป็นลิฟาเมนโตไอตัวนี้ก็เป็นของดีราคาถูกแต่ถามว่า meta ไหมสำหรับผมไม่นะจริงๆผมเล่นเชลซีอ่ะแบ็กขวาส่วนใหญ่ผมใช้เป็น เจม SPL แต่ราคามันค่อนข้างแพงมันน่าจะอยู่ประมาณที่1ล้านล้านอะไรพวกนี้แต่ส่วนใหญ่ที่แนะนำผมก็จะแนะนำเป็น เจม SPL อย่างเงี้ยถ้าใครมีงบก็เล่น เจม 22U อ่ะ AI ฉลาดมากแต่ถ้าสำหรับงบประหยัดก็สามารถเล่นตัวนี้ได้ลิวาเมนโตแล้วก็ต่อมานะครับเป็น CB คู่เทพนะเป็นทางด้านอาเก้กับลูดิเกอร์จริงๆถ้าเอาเทพกว่านี้ก็อาจจะเปลี่ยนอาเก้เป็นโทโมริสักปี SPL บวก8อะไรเงี้ยก็เฟี้ยวนะส่วนลูดิเกอร์นี่แม่งเก่งอยู่แล้วเล่นไปเถอะแพงหน่อยแต่เล่นไปเถอะลูดิเกอร์แนะนำจริงๆเล่นไปเถอะแม่งเก่งจริงนะยอมใจกับลูดิเกอร์ไปหน่อยนะสามารถหาปี top กว่านี้มาลงได้นะลูดิเกอร์หรือถ้าใครอยากเล่นบวก8สามารถไปเล่นพวกปี SPL บวก8ก็ได้แต่ SPL บวก8มันหลุดตำแหน่งบ่อยสำหรับผมอะถ้าเอายืนตำแหน่งดีๆหน่อยก็มีพวกปี 22 TY ซึ่งบวก8ราคาก็แพงหน่อยถ้าใครมีงบก็สามารถหาสอยมาได้ส่วนอาเก้นี่ยืนตำแหน่งดีครับความเร็วได้ตัวก็กลางๆไม่แย่ไม่ดีนะจังหวะดีก็ได้จังหวะไม่ดีก็ไม่ได้นะอาเก้แต่ลูดิเกอร์นี่ไว เอาไว้วิ่งเคลียร์วิ่งตัดอะไรพวกนี้รับจบได้เสมอละทางด้านผู้รักษาประตูก็เป็นปีเตอร์เช็คนะครับผมปีเตอร์เช็คก็เอามายืนให้ FP มันครบมาแหละนะแล้วสำหรับผมในเชลซีผมว่าปีเตอร์เช็คมัน safe ที่สุดแล้วอะเพราะว่าผมเล่นกูตัวแล้วไม่ไหวว่ะกูตัวผมเล่นมาเกือบทุกปีแล้วนะแม่งพลาดลูกโง่เยอะมากเลยสำหรับผมนะคนอื่นผมไม่รู้แต่ผมคิดงี้นะครับก็เรื่องราคานักเตะนะเอโต้บอกไปแล้วก็วิลเลียนประมาณ 100,000 M นะครับโซล่าก็ประมาณ 90,000 M บาร์คลีย์ก็ 150,000 เปอร์ตีนี่ 90,000 M แล้วก็เอนโซนี่มาที่ 50,000 ลูดิเกอร์ 250,000นะแพงแต่ก็แนะนำให้ลงไปเถอะลูดิเกอร์มันจะเป็น CB ตัวแบกอาเก้ก็ประมาณ 140,000 M นะครับคูคูเรย่านี่ก็ 250,000 M คูคูเรย่านี่สามารถเล่นยาวๆได้นะผมบอกไว้เลยนะสามารถเล่นได้ยันเซิร์ฟปิดอะแต่ปิดพรุ่งนี้ตอนตี 4แล้วก็มาเป็นทางด้านแบ็คขวาลิฟาเมนโตนี่ก็ 50,000 M ไม่แพงปีเตอร์เช็คก็ 60,000 ประมาณนี้แหละเซตเนี้ย 1.6 ล้านล้านนะ FP 265 เป๊ะๆปีกที่อยากได้ความเร็วดีและยิงดีมันมีทางด้านเปโดกับเอเดนฮาซาซึ่งก็แพงหน่อยอาซาจะต้องเล่น PEBS บวก8ราคาก็เกือบล้านล้านอะไรพวกนี้เปโดก็ BTB บวก8 350,000ประมาณนั้นไม่แพงเปโดอะคุ้มแต่อาซาไม่คุ้มสำหรับผมนะก็ให้เป็น choice ตัวเลือกแล้วกันนะสำหรับใครที่อยากทำและต่อไปเป็นเซตที่ราคากระโดดชิบหายนะกระโดดจากเมื่อกี้มาอีก 300,000 M ก็คือ full team เรอัลมาดริดนะครับผมเซตนี้ราคาจะอยู่ที่ 1.9 ล้านล้านนะครับแผงหน้านี่แนะนำมาเป็นทางด้านฮูโก้ซันเชสนะครับไอคอนให้เอาไปแลก The Moment เหมือนเดิมนะมันจะเป็น The Moment แบบซื้อขายแลกเปลี่ยนไม่ได้นะครับอันที่แนะนำให้ไปแลกถ้าเป็น The Moment ที่สามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนได้ FP ของทุกคนก็จะเพิ่มมาอีก10เลยมันก็จะประหยัด FP สามารถเน้นตำแหน่งอื่นเพิ่มได้อีกนะฮูโก้ซันเชสนี่ก็ดีนะครับหม่งได้แล้วก็ยิงค่อนข้างที่จะคมมากแล้วปีนี้ถนัด2เท้าเล่นไปเถอะเอโต้ก็ลืมบอกเอโต้ก็ถนัด2เท้าเหมือนกันก็เล่นไปเถอะนะแม่งเก่งนะเวลายิงจะได้ไม่ต้องพะวงไงว่าตีนมันถนัดหรือเปล่านะส่วนทางด้านปีกซ้ายนะก็กาก้าเจ้าเก่าเจ้าเดิมราคาก็ประมาณ 300,000 M นะกาก้า UT มันเก่งจริงกาก้าปีนี้เลี้ยงผิวไอคอนอีกเชื่อผมเถอะคุณดูเล่นปีนี้ดีกว่าอย่าไปเล่นไอคอนเลยไอคอนเล่นยากเรามี The Moment ในอนาคตค่อยไปเล่น The Moment ก็ยัง work กว่าส่วนทางด้านปีกขวานี่ก็หลุยส์ฟิโก้ครับหลุยส์ฟิโก้ก็จัดว่าเป็นโนหนึ่งนะครับสำหรับผมเรื่องการเปิดบอลอะไรพวกนี้หลุยส์ฟิโก้สามารถเปิดบอลได้ดีมากๆนะส่วนเรื่องยิงไกลผมไม่ค่อยได้ยิงอยู่แล้วหลุยส์ฟิโก้คือถ้าเล่นหลุยส์ฟิโก้คือเปิดโหม่งแน่ๆ 100% ไม่ว่าจะเปิดจะปาดยังไงแม่งรับจบได้เสมอหลุยส์ฟิโก้ซื้อไปเถอะครับไม่แพงต่อมาเป็นทางด้านกลางรุกนะครับกลางรุกเอาเป็นเบนเซม่า DC มาให้นะเพราะว่ายิงไกลเต็มระบบอยู่แล้วตัวนี้ถ้าใครอยากได้จ่ายเต็มระบบก็อาจจะมองไปทางด้านซีดานนะก็ยิงได้จ่ายได้เหมือนกันแต่สำหรับผมผมชอบเบนเซม่ามากกว่าเพราะรูปร่างการเบียดกันปะทะแม่ง work กว่าด้วยทางด้านกลางรับก็เป็นคามาเวนก้านะครับผมคามาเวนก้านี่จัดมาคู่กับยอเรนเต้ที่เลือกคามาเวนก้ากับยอเรนเต้เพราะว่ามันเป็น2ตัวที่มีความเร็วและราคาไม่แพงมากนะถ้าใครอยากได้คู่รับที่แน่นกว่านี้ก็มีทางด้านเอสเซียง PLN บวก8กับชัวเมนนี่ PSPL บวก8อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นคู่รับที่แน่นกว่าเดิมมากแต่แพงนะตำแหน่งเบ็ดเสร็จก็ตกประมาณตัวละ1ล้านล้านอ่ะไอ้2ตัวนี้ที่ผมแนะนำมามันราคาไม่แพง เดี๋ยวผมค่อยพูดช่วงท้ายแล้วกันตอนพูดถึงโกเสร็จอะเรื่องราคาจะได้พูดไปทีเดียวแล้วก็ทางด้านแบ็กซ้ายแนะนำมาเป็นอาราบาให้มันเป็นของดีราคาถูกอะพลังอาจจะไม่สวยนะแต่เล่นจริงมันโอเคส่วนทางด้านแบ็กขวาก็เป็นฮาคิมี่ครับปีนี้ผมยังยืนยันคำเดิมว่าบวก5ก็เล่นได้แล้วนะ PLL เก่งครับฮาคิมี่แต่ถ้าใครอยากได้บวก8สามารถไปหาคาบาฮาเบียอัพมาลงได้นะถ้าฮาคิมี่เป็นบวก8มันจะแพงมากอย่างรถ FT เล่นง่ายก็จะมีปี 21U 22U อะไรอย่างเงี้ยฮาคิมี่แม่งก็ตัวล่อไป 500,000 แล้วแพงแต่เก่งฮาคิมี่เก่งมากผมชอบมากเลยมันจังหวะวิ่งอะไรพวกนี้มันวิ่งดีปะทะดีใครมีงบสามารถเน้นได้ฮาคิมี่นะแต่ถ้าใครไม่สู้ราคาฮาคิมี่บวก8ก็นั่นแหละคาบาฮาวนั่นแหละส่วนคู่ CB นะครับจัดว่าเป็นคู่เทพอีกคู่หนึ่งก็คือเตโอก็อย่างที่บอกไปในเซตก่อนหน้านี้ในเซตมิลานก็คือเตโอแม่งกระโดดดีปะทะดีแม่งครบอะเล่นไปเถอะเตโอปีนี้ลองเล่นดูเก่งมากผมเคยร้องแต่บวก5ยันบวก8อะเตโอปีนี้แม่งเก่งต่อมาก็เป็นวารานครับวารานนี่โอ้โหเล่นได้ไหวชิวนะ E21 อะผมบอกเลยมันเล่นได้แบบเล่นได้อะเก่งอะนะใครงบน้อยงบประหยัดซื้อเลยวารานปีนี้ไม่แพงนะครับเล่นได้ยาวๆนะฟูลแมนยูอย่างเงี้ยซื้อไปลงเลยฟูลฝรั่งเศสซื้อไปเลยนะฟูลมาดริดก็ซื้อไปมันเก่งหาบวก9มาเล่นได้สำหรับใครที่มีงบเหลือ นะครับทางด้านผู้รักษาประตูแนะนำเป็นอาเรโอล่าให้นะครับปีไลท์ก็สำหรับผมนะโกมาดริดมันที่เซฟมันก็มีอาเรโอล่ามีนาบาสอะไรพวกเนี้ยที่ผมมองว่ามันเซฟมีลูนินอีกซึ่งก็ไม่แนะนำกูตัวเหมือนเดิมเพราะสำหรับผมกูตัวมันไม่เซฟ ปีไลท์ปีโอ้โหเล่นไปหลายปีมากกูตัวผมไม่ค่อยเห็นปีมันเซฟนะปีที่แพงที่สุดในราคาบวก8ที่ผมเคยลองก็เป็นปี 22U บวก8ก็ยังไม่เซฟนะจังหวะลูกยิงไกลอะไรอย่างงี้ก็โดนเต็มระบบเหมือนเดิมไม่รู้เหมือนกันทำไมเป็นงั้นนะ ก็เซตมาดริดเซตนี้ก็ราคาอยู่ที่ 1.9 ล้านล้านนะครับเดี๋ยวบอกราคาแยกก่อนลืม ซานเชสก็ 300K นะครับ 300,000M เอาไปแลก The Moment ซื้อไอคอนบวก5นะแล้วไปแลก The Moment ไอที่ผมพูดเอโต้ก็เหมือนกันนะแล้วก็ลุยฟิโก้ราคาอยู่ที่ 300,000M นะครับกาก้าก็ 300,000M เบนเซม่านี่ 250,000นะคามาเวนก้านี่ประมาณ 200,000M เลยยอเรนเต้ก็ประมาณ 80,000M แล้วก็วารานอยู่ที่ 130,000เตโอมาที่ 70,000M แล้วก็ฮาคิมี่ 30,000M อาราบาอยู่ที่ 50,000M นะครับอาเรโอล่านี่แพงหน่อย 170K 170,000 นะแต่เอาไปยืนไปเถอะมันลด FP อะผู้รักษาประตูไหวชิวอยู่แล้วนะก็ประมาณนี้แหละ5ทีมที่แนะนำไปก็เป็นถือว่าเป็นทีมยอดฮิตนะที่มีคนดูถามในไลฟ์ค่อนข้างที่จะบ่อยผมก็ทำเซตแนะนำมาให้เผื่อใน FP 265 เลยใครที่เป็นผู้เล่นใหม่มารับชมกันก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคลิปนี้ขอ100 ไลค์และเรายังมีอีกหนึ่งทีมพิเศษที่แนะนำนะเพราะว่ามีคนดูส่งมาจัดในไลฟ์ก็เป็น full team แมนซิตี้นะครับผมนะสำหรับซิตี้นี่ผมไม่สามารถยัน FP ให้มันถึง265ได้เพราะว่ามันจะแพงมากนะผมก็เลยยันเซตประมาณนี้งบจะอยู่ที่ 1.9 ล้านล้านเหมือนกับมาดริดเลย ซึ่งแมนซิตี้นี่ก็จัดว่าเป็นเซตยิงไกลเต็มระบบนะที่ผมแนะนำไปก็เปิดมาที่ฮาแลนด์เลยแล้วกันสำหรับฮาแลนด์นี่ก็ยิงไกลดีหม่งบอลได้วิ่งได้เบียดได้มันครบนะบอกเลยว่ามันครบเครื่องอะคุณดูแม่งครบจัดฮาแลนด์ส่วนทางด้านปีกซ้ายนี่ก็เป็นเฟอร์รันตอเรสนะครับแนะนำให้เล่น feel แบบตัดปั่นอะไรพวกนี้ก็เหมาะนะหรือใครอยากไปเล่นแจ็คกิลลิตก็เล่นได้เหมือนกันก็ตัดปั่นเหมือนกันแต่ว่าถ้าแจ็คกิลลิตบวก8ไม่น่าไหวอาจจะได้บวก5ปีบนๆอะไรพวกนี้มาซึ่งจบสกอร์ก็เฟอร์รันตอเรสดีกว่าเทียบแล้วนะทางด้านปีกขวาก็ดาวิดซิมบานะครับก็สามารถหาโฟเดนมายืนได้เหมือนกันโฟเดนมันก็จะเร็วกว่าอะไรกว่าแต่ซิมบานี่จะยิงคมกว่า นะครับถ้าตัดปั่นลูกยิงนอกกรอบอะไรพวกนี้ผมบอกเลยว่าดาบิดซิลบาแม่งเก่งนะแต่คนไม่ค่อยเล่นกันนะในฟูลแมนซิตี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันเป็นตัวหนึ่งที่ยิงไกลดีมากๆเลยอันนี้แนะนำแล้วราคาไม่แพงด้วยแต่ทางด้านกลางรุกก็เป็นแฟรงค์แลมพาร์ดเน้นไปเถอะครับตรงกลางรุกอ่ะยิงไกลเต็มระบบจ่ายบอลดีๆแบบนี้หรือถ้าใครอยากหาแลมพาร์ดที่เด็ดกว่านี้ก็มีเดอะโมเมนต์เหมือนกัน นะก็อาจจะไปหาอัพได้แล้วก็ไปลด FP ทางด้านแบ็กอีกสักหน่อยไปลดผู้รักษาประตูอีกสักหน่อยก็ยืนได้แล้วทางด้าน CB คู่ไม่ใช่ CB คู่ทางด้านกลางรับคู่ก็เป็นทางด้านกุนโดกันกับมินเนอร์นะครับก็2ตัวนี้ก็กุนโดกันจะยิงไกลดีครับแล้วก็ปะทะแน่นแต่ความเร็วก็อาจจะไม่สู้มินเนอร์มินเนอร์นี่ความเร็วดียิงได้ไม่ถึงกับดีมากผมว่ากุนโดกันยิงดีกว่าแต่มินเนอร์มันจะตัดบอลเคลียร์บอลอะไรพวกนี้ work กว่าลูกเลียดอาจจะ work นะครับส่วนลูกกลางอากาศนี่ผมว่ามันก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่เพราะมันตัวมันเตี้ยทางด้านแบ็กซ้ายแบ็กขวาก็เป็นซินเชนโก้กับวอลเกอร์นะครับซินเชนโก้นี่แนะนำเป็นปีนี้บวก8เลยเพราะว่ามันราคาไม่แพงแล้วมันเล่นได้ไหวชิวไม่มีปัญหาส่วนทางด้านวอลเกอร์นี่ FP เหลือเลยเอามาลงซึ่งแม่งเก่งนะบอกเลยว่ามันเก่งวอลเกอร์ถ้า FP เหลืออีกก็สามารถไปเล่นปี 24 EP ได้นะครับ 24 EP มันก็ไม่แพงมากเก่งเหมือนกันวอลเกอร์ทางด้าน CB คู่นี่ก็เป็นทางด้านกวาดิโอกับสโตนนะครับทางด้านกวาดิโอก็พลังสวยพลังแน่นนะก็การปะทะการเคลียร์บอลอะไรพวกนี้เน้นอยู่แล้วนะส่วนทางด้านสโตนนี่ก็เป็นของดีราคาถูกนะเป็น 24 TY บวก5ที่แนะนำมามัน AI ฉลาดจริงๆนะใครไม่เคยเล่นลองไปซื้อมาเล่นดูได้นะแม่งเคลียร์บอลดีจริงอย่าไปดูค่าพลังมันนะค่าพลังมันน้อยเดี๋ยวไปดูพลังแล้วไม่อยากเล่นแต่ AI เนี่ยแม่งดีนะอย่าไปดูค่าพลังมันซื้อมาแล้วเอาเข้าทีมมาไปเล่นเลยแม่งเก่งมากผมบอกเลยเห็นพลังน้อยๆอย่างเงี้ยแม่งวิ่งดีปะทะดีเคลียร์บอลกลางอากาศได้ครบผมบอกเลยครบสโตนอ่ะใครอยากเล่นบวก8ก็ไปซื้อพวก 22U บวก8มาลงได้แพงหน่อยแต่ผมว่าแม่งเก่งมากนะสุดโก้ก็เอาโจฮาร์ดมายืนนี่แหละสำหรับผมว่าผมชอบโจฮาร์ดที่สุดละถ้าใครอยากได้ FP ที่มันพอดี265ก็มีเอเดสันน่าจะปี BTB บวก8อะไรพวกนี้ก็เอามายืนได้เหมือนกันอยากได้ FP สวยนะแต่ก็งบก็จะเพิ่มมาค่อนข้างเยอะหน่อยมันน่าจะประมาณราคาน่าจะประมาณ 3-4 แสนได้เลยถ้าเป็นเอเดสันปี BTB นะแต่โจฮาร์ดมันราคาไม่แพงเปิดมาที่ตำแหน่งแรกฮาแลนด์ราคาอยู่ที่ 250,000 M นะครับดาบิดซินบานี่ 260,000 M นะเฟอร์รันตอเรสนี่ 150,000 M นะครับแลมพาร์ดนี่แพงหน่อย 350,000 นะ 350,000 ถึง 400,000 นะประมาณนี้ตี scope ว่างๆไว้ทางด้านกุนโดกันนี่มาที่ 250,000 นะครับรอราคามันร่วงได้นะพวก PCU อะไรพวกเนี้ยถ้ามันกองเต็มตลาดแล้วก็มินเนอร์ CU นี่อยู่ที่ 100,000 M เท่านั้นต่อมาก็แบ็กซ้ายแบ็กขวาซินเชนโก้นี่ก็ราคาไม่แพงนะ 40,000 ถูกๆส่วนวอลเกอร์นี่แพงหน่อย 110,000 นะแต่เก่งเก่งวอลเกอร์สามารถเอาไปลง CB ได้เหมือนกันนะเผื่อใครอยากเอาไปยืน CB อะไรพวกนี้มันยืนได้แล้วก็ทางด้าน CB คู่นี้ก็เป็นทางด้านสโตนกับวาริโอนะราคาสโตนก็ 100,000 M ครับกลมๆวาริโอก็ 200,000 ประมาณนั้นนะแล้วก็โกโจฮาร์ด 60,000 M นะอันนี้คือเซตที่แถมให้ของฟูลแมนซิตี้มูลค่า 1.9 ล้านล้าน FP ก็อาจจะดันไม่เต็มก็อย่างที่บอกถ้าใครอยากดันเต็มก็ไปยัด FP ผู้รักษาประตูก็ได้ก็ประมาณนี้ครับผมนะเซตทีมที่แนะนำใน FP 265 ที่จะมาถึงเร็วๆนี้ ก็เซตที่แนะนำอันนี้ก็เป็นเซตที่ผมมองว่าเล่นค่อนข้างง่ายนะในปัจจุบันเนี้ยถ้าเอาถูกเนี่ยผมมองว่ามันจะเล่นยากนะเพราะว่ามัน มันจะเล่นยากอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน ประมาณนี้ผมว่ากำลังดีเลย ส่วนใครทำมาดริดอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องเอางบมาเยอะหน่อย ผมพยายามจัดให้ถูกที่สุดแล้วนะ แม่งได้แค่นี้จริงๆ มันแพงอ่ะไม่รู้จะจัดยังไงให้ถูกกว่านี้แล้วมาดริดส่วนเซตที่แนะนำที่สุดเลยก็น่าจะเป็นพวกเลเวอร์คูเซ่นนะครับเลเวอร์คูเซ่นเชลซีอย่างเงี้ยมันสามารถจัดให้เด็ดกว่านี้ได้ และราคาไม่แพง แต่เลเวอร์คูเซ่นอาจจะไปแพงพวกทางด้านแบ็คเพราะว่าแบ็คค่อนข้างที่จะแพงมากกิมมอนโดอ่ะตัวแพงเลยตรงทางด้านแบ็คซ้ายอ่ะถ้าใครหาแบบตัวราคาไม่แพงอาจจะเป็นพวกไวเซอร์อะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปนะสามารถไปหาย้อนดูไฮไลท์ในช่องได้นะครับแต่ละทีมเคยทำไว้แล้วแต่เซตนักเตะอาจจะไม่เป๊ะตามนี้นะเพราะว่าตอนทำ FP มัน260แล้วก็ส่วนใหญ่ค่าทีมมันก็จะเน้นกว่านี้เยอะก็สามารถไปปรับลดกันได้ตามสะดวกตามสบายนะครับอยู่ใน playlist ไอเนี่ยนะ playlist full team ก็ไปหาย้อนดูเอาดูคลิปใหม่ๆนะไปดูคลิปเก่าๆคลิปเก่าๆแม่งเป็นปีแล้วคนดูประมาณนี้แหละแล้วก็ตั๋ว The Moment เผื่อใครยังไม่รู้วิธีหาก็กดมาตรงร้านค้านะครับแล้วก็กดมาตรง Use นะแล้วก็เลื่อนลงมานิดหน่อย อันนี้คือไอเทมที่เอาไปแลก The Moment เราก็สามารถซื้อไอคอนบวก5หรือจะตีเองก็ได้แล้วก็ไปแลกมาตรงด้านบนนี้กดตรงคำว่า Agent นะครับด้านบนเอาเมาส์แตะอย่างเดียวนะแตะตรงไหนก็ได้แล้วกดตรงคำว่า Agent แล้วก็กดแลกนักเตะแล้วนักเตะที่เราจะแลกอ่ะมันจะอยู่ตรงนี้แล้วก็คลิก แล้วก็ใส่ตั๋วนะมันก็จะมีให้คลิกเหมือนกันแหละใส่ตั๋วแล้วก็กดแลกได้เลยนักเตะต้องอยู่ตรงนี้นะต้องเอาออกจากทีมมาก่อนนะคุณดูนักเตะต้องเอาออกจากทีมมาไว้ตรงด้านข้างเนี่ยถึงจะสามารถเอาไปแลกได้นะครับแล้วก็บางตัวที่ไม่สามารถแลกได้ก็คือมันเป็น limited อย่างเช่นบัลลักอย่างเงี้ยก็ไม่สามารถแลกคืนได้ไม่สามารถแลกไปเป็น The Moment ได้อะไรประมาณนี้คนดูก็ถ้าถึง100ไลค์ต่อไปเป็น full ทีมชาติเดี๋ยวมาทำให้รับชมกันใน FP 265 เอา5ทีมเหมือนเดิมนะแต่ถ้ามี donate มาให้แบบจัดในไลฟ์อะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวมาเพิ่มให้เหมือนแมนซิตี้ท้ายคลิปวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันถึงตอนนี้นะไม่รู้มีไหมแต่ว่าขอบคุณมากนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมไปละ